หีบพันธสัญญาแตกต่างจากรูปเคารพในความเชื่ออื่นๆอย่างไรในพระคัมภีร์อพยพบทที่ ยี่สิบห้า ตั้งแต่ข้อที่ สิบ จนถึงข้อที่ ยี่สิบสอง เนี่ยพระเจ้าเป็นคนสั่งริเริ่มให้ทำหีบพันธสัญญานั้นซึ่งหีบนั้นเนี่ยไม่ใช่เป็นแค่ตัวแทนหรือสัญลักษณ์ว่าให้นึกถึงพระองค์เท่านั้นไม่ใช่ในอพยพบทที่ ยี่สิบห้า อธิบายว่าเป็นสถานที่ที่พระเจ้าประทับอยู่ท่ามกลางประชากรของพระองค์ก็คือมีการทรงสถิตของพระเจ้าอยู่ในหีบนั้นในอพยพบทที่ ยี่สิบห้า ข้อที่ ยี่สิบสอง บอกว่าเราจะพบกับเจ้าณที่นั่นคือเหนือพระที่นั่งกรุณาระหว่างเครูบก็คือฝาหีบพันธสัญญาเราจะบอกทุกสิ่งแก่เจ้าเราจะสั่งเจ้าให้ประกาศแก่ชนชาติอิสราเอลก็คือพระเจ้าบอกว่าเราจะพบกับเจ้าที่นั่นที่ไหนที่ฝาหีบพันธสัญญาพระที่นั่งกรุณานี่แหละซึ่งชัดเจนว่าหีบนั้นเนี่ยไม่ใช่ตั้งอยู่เฉยๆเพื่อให้คิดถึงเพื่อระลึกถึงพระเจ้าเท่านั้นแต่เป็นที่ที่พระเจ้าทรงสถิตและที่ที่พระเจ้าจะสำแดงน้ำพระทัยของพระองค์พระประสงค์ของพระองค์ดังนั้นมหาปุโรหิตจึงเข้าไปที่นั่นเพื่อจะรับฟังรับสัญญาณจากพระเจ้าว่าพระเจ้าอยากจะบอกอะไรกับประชากรของพระองค์หรือเพื่อเขาจะสารภาพบาปต่อประชากรของพระเจ้าต่อพระเจ้าก็ไปที่นั่นเป็นจุดเป็นเป็นที่ที่พระเจ้าสถิตซึ่งแตกต่างกับรูปเคารพหรือวัตถุบูชาในศาสนาอื่นๆซึ่งสิ่งเหล่านั้นมักจะอ้างว่าเป็นตัวแทนหรือเป็นที่ระลึกของบางสิ่งบางอย่างแต่ในทางปฏิบัติกลับถูกทำไม่ได้เป็นแค่ที่ระลึกกลับมักจะถูกกราบไหว้เอาธูปเทียนดอกไม้มาบูชาซึ่งในเรื่องนี้มันขัดกับบัญญัติของพระเจ้าในอพยพบทที่ ยี่สิบ ข้อที่ สี่ถึงห้า ที่บอกว่าอย่าทำรูปเคารพและอย่ากราบไหว้หรือปฏิบัติรูปเหล่านั้นเลยก็พระคัมภีร์ก็ห้ามเอาไว้พระเจ้าห้ามไม่ให้ทำวัตถุใดๆที่เป็นสื่อกลางเพื่อจะกราบไหว้พระเจ้าไม่ต้องไม่ต้องทำวัตถุใดๆเพื่อจะกราบไหว้พระเจ้าเพราะว่าการทำแบบนั้นเนี่ยจะทำให้หัวใจของคนเนี่ยหลงไปจากการมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าคือเขาก็จะไปบูชาไอ้วัตถุนั้นแทนซึ่งประเด็นก็คือว่าในพันธสัญญาเดิมเนี่ยการที่จะเข้ามาหาพระเจ้าเจอพระเจ้าที่ไหนดีไม่ว่าคนอิสราเอลอยู่ที่ไหนก็ตามเจอพระเจ้าเหรอจงมาเจอที่หีบพันธสัญญานี้เป็นที่ที่พระเจ้าสถิตอยู่ด้วยส่วนในพันธสัญญาใหม่ในพระคัมภีร์ใหม่เนี่ยพระเยซูทรงเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตไม่มีผู้ใดมาถึงพระบิดาได้นอกจากมาทางพระเยซูยอห์นบทที่สิบสี่ข้อที่หกดังนั้นการมาหาพระเจ้าในพันธสัญญาใหม่จึงไม่ต้องไปหาที่ที่หีบพันธสัญญาอยู่เหมือนในพระคัมภีร์เดิมด้วยเหตุนี้คริสเตียนก็เลยไม่ได้ทำวัตถุใดๆที่เป็นตัวแทนของพระเจ้าเพื่อจะกราบไหว้หรือว่าเพื่อจะบูชาใดๆทั้งสิ้นแต่ว่าคริสเตียนเนี่ยสามารถเข้ามาหาพระเจ้าได้โดยตรงโดยทางพระเยซูคริสต์โดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทรงสถิตอยู่กับเราในคำถามเนี่ยถามมาว่าเอ๊ะแล้วอย่างรูปของคุณพ่อที่ทำเอาไว้ระลึกถึงเนี่ยมันผิดไหมคือการระลึกถึงกับการกราบไหว้บูชาเนี่ยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงคือการที่มีรูปคุณพ่อเอาไว้เป็นที่ระลึกคิดถึงอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ไม่ได้ผิดอะไรแต่ว่าเราก็ไม่ได้เอากล้วยน้ำว้าเอาดอกไม้ธูปเทียนอะไรไปบูชารูปพ่อนั้นใช่ไหมครับซึ่งถ้าไม่ทำอย่างนั้นก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าจะระลึกถึงพระเจ้าโดยการไปตั้งเครื่องบูชา กราบไหว้อะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ไม่ถูกต้องเป็นสิ่งที่พระเจ้าห้ามอย่างเด็ดขาดดังนั้นสรุปว่าหีบพันธสัญญาเนี่ยในสมัยพระคัมภีร์เดิมพระเจ้าเป็นคนสั่งให้ทำเองแล้วก็พระเจ้าทรงสถิตที่หีบพันธสัญญานั้นแต่รูปเคารพเนี่ยมนุษย์สร้างขึ้นไม่ใช่พระเจ้าสั่งให้สร้างขึ้นแล้วก็เขาใช้เป็นการบูชานมัสการไอตัวนั้นซึ่งเป็นสิ่งที่ผิดในเรื่องของพระเจ้าพระเจ้าต้องการให้มนุษย์เนี่ยมีความสัมพันธ์โดยตรงกับพระเจ้าดังนั้นในวันนี้เนี่ยเราจึงไม่ได้แสวงหาว่าหีบพันธสัญญาอยู่ไหนเพราะไม่สำคัญไม่จำเป็นเลยสมัยโบราณเขาจะสื่อสารกับพระเจ้าเขาต้องไปที่หีบพันธสัญญาแต่สมัยปัจจุบันเราจะสื่อสารกับพระเจ้าเนี่ยเป็นการอธิษฐานโดยการอ่านพระคำของพระเจ้าโดยการคิดถึงพระเจ้าโดยการสอนของพระวิญญาณบริสุทธิ์ภายในจิตใจไม่จำเป็นต้องพึ่งวัตถุใดๆหรือสิ่งใดๆใกล้ตัวเราพึ่งแต่พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็พอครับ